ต่อกันที่สโมสรปืนโตนะคะปืนใหญ่อาร์เซนอลค่ะ โดยทีมอันดับที่ สี่ ของตารางพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะคะ จะต้องทำศึกอย่างหนักค่ะในการพบกับอูดิเนเซ่จากอิตาลีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟนะคะและผลจับสลากก็ทำการจับไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ค่ะ การจับสลากประกบคู่ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟนะคะเพื่อหาผู้ชนะผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันศุกร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เมืองนิวยอร์กประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ คะผลปรากฏมีดังนี้ค่ะ
Next team is
เอฟ ซีโคเปนเฮเกนจาก
Arsenal
เดนมาร์กพบกับวิตอเรียจากเช็ก
F C.
มาคาบี้ไฮฟาจากอิสราเอลพบกับแกงจากเบลเยียม
Arsenal England.
ดินาโมซาเกร็บจากโครเอเชียพบกับมาโมจากสวีเดน
Udinese Calcio, Italy.
Udinese Calcio.
วิสลาคราคอฟจากโปแลนด์นะ
Udinese participated in group stage in two thousand
คะพบกับ อาโปเอล เอฟ ซีจากไซปรัส
six,
เบสบอริซอฟจากเบลารุสพบกับสตรวมกรากจากออสเตรีย
and Arsenal was finalist in that same year Only
โอเดเซ่นะคะจากเดนมาร์กพบกับเบียริลจากสเปน ทเวนเต้จากฮอลแลนด์พบกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกส อาร์เซนอลจากอังกฤษพบกับอูดิเน เซ่จากอิตาลี
F C Bayern München,
บาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนีพบกับเอฟ
Germany.
ซี ซูริกจากสวิตเซอร์แลนด์ โอลิมปิกลียงจากฝรั่งเศสพบกับรูบิน คาซานจากรัสเซีย
F C Zurich, Switzerland.
สำหรับการแข่งขันนัดแรกในรอบเพลย์ออฟทีมที่ขึ้น
F C Zurich from Switzerland.
ต้นก่อนจะได้ลงเล่นเป็นทีมเหย้า
Zurich semi-finalists in nineteen sixty-four and nineteen seventy-seven.
ระหว่างวันที่สิบหกถึงสิบเจ็ด สิงหาคม และจะลงเล่นในนัดที่สอง ในฐานะทีมเยือนในระหว่างวันที่ยี่สิบสาม
And Bayern München winners in nineteen seventy-four, seventy-five, seventy-six, and in two thousand one.
ถึง ยี่สิบสี่สิงหาคม เพื่อหาผู้ชนะผ่านเข้าสู่รอบแบ่ง กลุ่มต่อไปค่ะ